สวัสดีครับ วันนี้มาติดตั้ง รุ่นหนึ่ง หนึ่งจุดห้าแรงนะครับ สี่แผง ตอนนี้กำลังเอาของลงนะครับ แล้วก็เดี๋ยวแผงอาจจะขึ้นไว้บนหลังคาตรงนั้นนะครับ แล้วตัวปั๊มจะอยู่ด้านนี้ครับ นี่ เออไม่ใช่ตัวปั๊มตัวบ่อฮะอยู่ด้านล่าง เดี๋ยว ก็ ค่อยไปลงท่อลงปั๊ม ตอนนี้คนของกัน
เอา วันนี้ พอยัง เรื่อยๆไม่ได้พี่ต้องยกแผง โอเคเนี่ยแจ็คก็ถือได้ป่ะพี่ รอกัน ช่างกูแม่งดอกไม้บัง
ให้ผมเอาลบให้ไหม
ไม่ต้อง มีวิวต้นไม้ด้วยแจ็คดู เสร็จยัง ล็อกหมดเลยเหรอสี่ตัว ล็อกล็อกเลยใช่ไหมเนี่ย
ตัวนี้เป็น ขายึดแบบทางร้านทำเองนะครับ จะ ราคาจะถูกกว่าอลูมิเนียม
เหมือนกันนะครับตัวนั้น
อ่ะแผงหยุดก่อน
เนี่ยเออกดเห็นไหมกดรูป
โอเคพี่
stop เห็นไหม สองเอาแล้วพี่ โอ้ ลูกพี่กูทำอยู่คนเดียวเลยข้างบน แต่ข้างล่างลูกน้องทำเองก็ได้ สามสิบเมตรได้ ปึ๊ก โอเคต่อ มือสั่นตะกล้อง
เออ เดี๋ยวมามา
งอตีปาก
โอเค แต่ก็ไม่น่าเจ็บเข้าเข็มขัดนะเมื่อคืนนะ
ผมหน้าด้วย
<laughs>
มันไม่ไม่งอได้แค่นั้นมันเป็นฝ่ายพิษเนาะมันได้พูดให้ยายอย่างนั้น หมุนแล้วพี่เกียวหมุนอ่ะ
จับล็อกแน่นๆสองมือสองมือ
อ่ะเอาเลยพี่
เหมือนในบ้านเลย
จะโชว์เหนือยัดแม่จับมือเดียว
สูบบุหรี่ไปด้วย
ลูดตามแม่งแผลลูดแผลเต็มมือเลย
สูบบุหรี่ไปด้วย ทำงานไปด้วย หมุนเลยไม่เป็นไรเออมันตามก็ไม่เป็นไรหรอกเพราะมันก็เป็นหมุนเข้าเหมือนกัน ตัวนี้มันท่อมันสองนิ้วนะครับแล้วก็ใส่ลดเหลี่ยม ให้มันเหลือนิ้วสอง ก็เลย
แจ็คจับ
มันจะเหมือนหมุนตาม
ท่อ
ขันให้แน่นก็เข้าแล้วครับ เดี๋ยวมัดเชือก ใส่ไฟต่อแล้ว เดี๋ยวมัดเชือก
จับ
ยาวๆหน่อยนะ สามทบแล้วกัน อืมพอยาวโพดแล้ว ลากขึ้นไปก่อน เออเอาขึ้นให้หมดเลย ใช่
พี่จะหนีบไปทำไม
ขนาดแบบนี้แจ็ค
ยังไงก็ได้มัดแต่ไม่หลุดหรอก แต่มัดอย่างนั้นเหมือนจะหลุดแต่ก็ เอาที่สบายใจ
เสมอไม่หลุด พี่เล่นกับผมคนเท่าไหร่
มันไม่หลุดหรอกมัดไว้ ไม่ต้องซีเรียสมัน
หลายตัวแล้ว อย่างนี้ ว่าอยู่นะพี่
มัดอะไรของมึงเนี่ย นี่กูลง YouTube นะเนี่ย
ก็ลงดิพี่
<laughs>
เอาพี่จะรวบทำไมอ่ะ
รวบลงไปแต่มันก็หย่อนอ่ะ
ไม่ต้องรู้อ่ะพี่เชื่อผม
มาอีกอ่ะ เอาเงินตายไปเลย มันแน่นๆ
ผมเกลื่อนตายตลอด แบบเนี้ย มาแจ็คเทป
เทปอะไรพี่
เทปบนสายไฟ
นี่ไงวะ ไม่ใช่อีกกัน นั่นน่ะอยู่ตรงนั้นเออ
ที่นี่
ตัวนี้เป็นแรงครึ่งนะครับ ไอ้ปั๊มมันก็จะประมาณเส้นผ่าศูนย์กลาง สามจุดหก นิ้ว แรงครึ่งสี่แผง หนึ่งพันหนึ่งร้อย วัตต์ ก่อนลงก็ ดูท่อ
จับขึ้นนี้จับ
ท่อท่อที่เจาะด้วยนะครับ
จับตึงๆ ตรงนี้นี่จับตรงนี้พี่นี่
ถ้า ถ้ามัน
จับเชือกด้วยดิ
เป็นรุ่นเล็กเราก็ต้องใช้
ดึงเชือกดึงสายไฟตึงไว้
ปั๊มรุ่นเล็กนะครับ แรงครึ่งก็มีทุกรุ่นนะฮะไม่แรงครึ่งสองแรงก็จะมีแบบ
ตึงไว้ตึงไว้
เขาเรียกลงบ่อสามนะครับ ถ้าบ่อเราเล็ก ไม่งั้นก็จะต้อง ลงไปแล้วติด
เอานั้นมาดิ เหล็กแจ็ค
ปล่อยนะ
เหล็กมาดิ แป๊บนึงหวา
อ่ะเดี๋ยวปล่อยคนนี้ทำ เดี๋ยวเราไปติดตู้กัน
ไปหนึ่งสู้เลย
ไป เอาละครับประกอบตู้เสร็จละ อ่าเดี๋ยวปิดนี้ เพิ่งเสร็จเมื่อกี้นะครับ เดี๋ยวจะลองเปิดน้ำเลยนะครับว่า เป็นยังไงตอนนี้ไฟเท่าไหร่ตอนนี้แดดกำลังดีนะครับ อ่ะเดี๋ยวเปิดเลย ตอนนี้ร้อยห้าสิบห้าร้อยห้าสิบสามนะครับร้อยห้าสิบสอง อ่ะเฉลี่ยประมาณร้อยห้าสิบแล้วกัน ดูนะฮะ รอบสองพันเก้าโอ้โหรอบขึ้น สามพัน โอเค ห้าจุดแปด แอมป์นะครับ เจ็ดร้อยสิบสองวัตต์นะครับ ผมเปิดทิ้งไว้ที่รอบนะครับ สามพัน รอบนะครับ บ่ออยู่ด้านล่างนะครับ แล้วก็ตู้อยู่ตรงนี้ครับแล้วก็แผงอยู่ด้านบนหลังคา ก็คือถ้าที่นี่ไว้ข้างบนหลังคาคือดีที่สุดครับเพราะว่าต้นไม้เยอะ ไม่งั้นเดี๋ยวโดนแดดบังครับเดี๋ยวลองไปดูด้านล่างครับ เดี๋ยวเรียกเจ้าของเขามาดู โอ้ แรงไว้มั้ยนะ ไอ้แจ็ค เดี๋ยว ขึ้นไปปิดเบรกเกอร์ให้หน่อย รู้จักใช่ไหมเบรกเกอร์
นะครับ
ตรงในตู้อ่ะ
ครับ
โอ้อย่าอย่าเพิ่งปิดเด้อเดี๋ยวแป๊บพี่ถ่ายรูปก่อน <laughs> แรงเกิน โอ้ยน้ำท่วม โอ้โหแรงมากครับตัวนี้ แดดกำลังดีด้วย แม่ต่อใช้ รดน้ำต้นไม้รดอะไรได้เลยทีเนี้ยสบายละประหยัดไม่ต้องกลัวเปลืองน้ำละ ถ้าน้ำบ่อดีนะ หมายถึงว่าน้ำบ่อเนี่ยถ้าดีนะเออแม่ใช้ไปเลย อ่าไม่ต้องกลัวหมดเพราะไม่ไม่เสียอะไรแล้วตอนเนี้ย แต่ถ้าน้ำไม่ดีก็อีกเรื่องนึง อ่า ค่อยค่อยมาดูเจาะเพิ่มเป่าบ่ออะไรเงี้ย แต่ผมผมไม่รู้กับคนเจาะไงว่าเขา ว่าน้ำมันดีหรือไม่ดีเนาะอ่าแม่ให้ผมมาติดระบบโซลาร์เซลล์ แรงไหม แล้วจริงๆถ้าแม่ลดท่อนะ นิ้วนึงนี่พุ่งจูดเลยนะ อ่า แรงมาก โอเคครับสนใจติดต่อได้ที่เพจนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมอย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ